โอเค ก็สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับ sansern sansern นะครับ ก็อยากจะมาทำรีวิว unboxing สั้นๆนะครับ อาจจะมีการใช้งานนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับก็คือเจ้า Pet Hair Dryer หรือว่าเครื่องเป่านะครับ ขนสุนัขให้แห้งนะครับ โดยที่ใช้ลมที่ค่อนข้างจะแรงพอสมควรนะครับทำให้หมาเนี่ยไม่ต้องเปียกนานนะครับ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือซื้อเองรีวิวเองนะครับ ไม่มีการอวยใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราก็มาแกะกล่องไปด้วยเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยพอมันคุ้มตรงที่ว่าเวลาที่เราซื้อเนี่ยเราไม่ได้แค่เฉพาะเจ้าตัวเครื่องเป่าขนสุนัขนะครับ คือเราได้อย่างอื่นมาด้วยนะครับ คืออันนี้เนี่ยซื้อจากตัวช้อปปิ้งออนไลน์นะครับเขาก็โฆษณาอวยมาว่าซื้อหนึ่งแถมเจ็ดเลยนะครับ แถมอะไรบ้าง ในเรื่องของแถมเนี่ยนะครับ สิ่งที่เขาแถมมาให้เราเนี่ยก็คือปากเป่าแบบหวีนะครับ แล้วก็มีถุงมืออาบน้ำเสื้อคลุม ผ้าเช็ดตัว หวี แปรงสแตนเลสนะครับ หวีเนี่ยเป็นหวีแปรงสแตนเลส แล้วก็แผ่นกรองสำรอง แล้วก็มีส่วนลดในค่าอะไหล่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันหลังอ่ะไม่ต้องให้เรามาก็ได้ แต่เรามาแกะกล่องดีกว่านะครับ พูดกันมานานนะครับ น้ำลายกันมาเยอะ ไม่เอาเราไม่น้ำลายสิ ใช่ไหม เราเปิดเลย ทำไมเปิดยาก โอ้สงสัยต้องเล่นฟิตเนสเยอะกว่านี้หน่อยนะครับ จะได้มีความแข็งแรงมากกว่านี้ อันนี้เนี่ยนะครับ ประกันเนี่ยมันมีประกันมาให้เรากับทางร้านเนี่ยนะครับ หนึ่งปีเต็มนะครับ เรามาดูในเรื่องของพวกของแถมแล้วก็สิ่งที่อยู่ในกล่องบ้างนะครับ Unbox เปิดกล่องออกมาเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยก็คือจะมีคู่มือการใช้งานนะครับ ในนี้ผมเดาว่ามันจะต้องมีใบนี้ใช่ไหมใบรับประกันสินค้า เราก็ต้องเป็นคนกรอกทุกอย่างนะครับ โอเค อันนี้เรียบร้อยเราเปิดขึ้นมาแผ่นกรองนะครับ แล้วก็ผ้าขนหนู ที่เขาบอกว่าเขาจะแถมให้เราคืออันนี้นะครับ ก็เป็นเหมือนคล้ายๆจะเป็นไมโครไฟเบอร์นะครับ ก็ถือว่าคุณภาพพอใช้ได้นะครับ แล้วก็มาถึงเจ้าตัวนี่หัวนะครับ อันนี้คือหัวที่เขาบอกว่าหน้าตาแอบเหมือนเครื่องดูดฝุ่นนิดนึงเนาะ คิดว่าไงนะครับ แล้วเราก็ไปดูที่เจ้าตัวอ่ะมาดูที่สายก่อน อุ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้ดูที่สายนะครับ โอเค ไว้ข้างๆก่อน เมื่อกี้อันที่ตกไปก็คือ อ๋อ ถุงมือ ไอ้แปรงถุงมืออาบน้ำนะครับ เนี่ยใส่เข้าไปทั้งห้านิ้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ พาน้องหมาไปขัดได้เลย นะครับ อันนี้ สำหรับคนที่รักสุนัขเนี่ยผมคิดว่า มันก็เป็นของที่ควรจะต้องมีตัวนี้เนี่ยลืมบอกราคานะครับ ตัวนี้เนี่ย ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย นะครับ ผมว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง แต่คือถามว่าคุ้มค่าไหมน่าจะคุ้มพอสมควรนะครับ แล้วก็นี้ก็ยังเป็นของแถมอยู่นะครับ หวี นะครับ แล้วก็มีถุง เรียกว่าเสื้อคลุมดีกว่านะครับ มันเป็นเสื้อคลุมอาบน้ำนะครับ โอเค นี้เราไว้ข้างๆ โอเค งี้แสดงว่าของแถมน่าจะครบ เดี๋ยวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค นะครับ ครบ เจ็ด อย่าง เจ็ด อย่างนี่ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือจะมีเจ้าตัวผ้าเช็ดตัวนะครับ เร็วๆเลย แล้วก็มีเจ้าแผ่นกรองนะครับ เร็วๆ มีสาย แล้วก็มีเจ้าตัวไอ้ปักเป็ดเนี่ยนะครับ มีไอ้ที่ขัดอาบน้ำ แล้วก็มีหวี แล้วก็มีผ้า นะครับ โอเค ถ้างั้นเราไป unbox กันเลยนะครับ หน้าตาของมันเนี่ย ก็หน้าตาเป็นค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับ คือมันไม่ได้เหมือนกับพวก hair dryer ของคนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์หัวใส่นะครับ เราก็เอาไว้ข้างๆ ตอนนี้หัวทั้งหมดที่เขาให้เรามาเนี่ย มีทั้งหมด สี่ หัวด้วยกัน นะครับ ก็แล้วแต่ การใช้งานว่าจะใช้กันแบบไหนบ้างนะครับ ส่วนมาดูตัวด้านในดีกว่านะครับ เอางี้ดีกว่า เรามาดูไอ้เจ้าตัว instruction manual ของมันนิดนึง นิดเดียว นะครับ instruction manual ของมันเนี่ย คู่มือการใช้งาน นะครับ มันเป็นเหมือน คิว แอนด์ เอ ว่ะ เป็นเหมือนมีคำถามมาแล้วก็มีคำตอบ ก็ลองดูกันเร็วๆก็ได้นะครับ ว่าเป็นแบบไหน ถ้าเกิดว่าใครซื้อไปแล้วเนี่ย หรืออยากจะลองอ่านวิธีการใช้งานเริ่มต้นเนี่ย ก็กด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันนะครับผม เพราะว่าผมจะไปแบบ เร็วๆนิดนึงนะครับ ด้านหน้าก็เป็นน้องหมา นะครับ แล้วมีข้อควรระวัง ตรงนี้นี่ค่อนข้างที่จะสำคัญนิดนึงนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งดีกว่า โอเค ถ้างั้นเราก็มาแกะเลยนะครับ อึ๊บ ข้างในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเค เอากล่องไว้ข้างๆก่อน นะครับ โอเค โอเค เราก็มาทำการ unbox unboxing ต่อเลยนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือเป็นพระเอกของงานแล้วกันนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ โอ้โห น้ำหนักค่อนข้างที่จะพอสมควรทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมแกะอันนี้ออกมาก่อน ทุกคนจะได้เห็น นะครับ แต่ปกติคนคงไม่ได้ใช้เหมือนกับว่ายกไปยกมาบ่อยมากนะครับ ส่วนมากเขาก็จะแบบเสียบ เจ้าตัวสายนะครับ แล้วก็ใช้งานเหมือนเครื่องดูดฝุ่นนะครับ คือไม่ต้องไปขยับเจ้าตัวหลักมันสักเท่าไหร่ ปลั๊กเนี่ย ก็เป็นปลั๊กแบบต่อไฟบ้านธรรมดานะครับ สะดวกมากใช้งานง่ายนะครับ เสียบแล้วก็ใช้งานได้เลย ส่วนการใช้งานหลักๆเนี่ยผมคิดว่ามันไม่มีอะไรที่ ยากเลยนะครับ ก็คือมาดูที่ทางขวามือของเราก่อน สวิตช์ทางขวามือของเราเนี่ยก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิด on off นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันมีขึ้นบอกอยู่ชัดเจน แล้วก็ในส่วนของเรื่องลมแรงนะครับ ก็คือเราก็ปรับ ถ้าเกิดต้องการให้มันแรงเนี่ยเราก็ปรับมาทางขวา ถ้าเกิดว่าอยากให้มันเบาก็ปรับมาทางซ้ายนะครับ แค่นี้เองไม่มีอะไรเลยนะครับ ส่วนอันนี้ สำคัญนิดนึงมันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความร้อนนะครับ ก็ดูว่าเราอยากจะได้ระดับไหน อันนี้คือระดับสูง นะครับ อันนี้คือไม่มีนะครับ ไม่มี ตัวความร้อนแล้วก็ลงล่างก็คือเป็นระดับที่เบาสุดนะครับ แต่มีความร้อนอยู่นะครับ ถ้างั้นก็เดี๋ยวเราจะมาลองประกอบ นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เผื่อคนที่สนใจ อยากจะลองไปใช้กันเนี่ย ผมจะแกะ เจ้าตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับ จะต้องใช้มันตลอดนะครับ มันไม่เหมือนหัว คือเจ้าตัวหัวเนี่ยมันเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีปัญหาทีเนี่ย มันจะต้องมันเป็นสิ่งที่จำเป็นดีกว่านะครับ โอเคมาถึงวิธีการนะครับ พอเราได้เจ้าตัวสายนี้มาเนี่ย เราก็เสียบเลย นะครับอึ๊บ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีเจ้าตัวล็อกเนี่ย เราก็เข้าเอาให้มันเข้าล็อกมันนะครับ เท่านั้นเอง นี่ นี่ครับ เนี่ยพอล็อกเสร็จปุ๊บมันก็จะอยู่ละ นะครับ นี่ มันมีสองล็อกนะครับ อันนี้คือมันก็จะไม่ไปไหนแล้ว แล้วเวลาที่เราจะถอดเนี่ย เราก็แค่แกะเจ้าตัวนี้ออกมาเท่านั้นเองนะครับ ง่ายๆเลยไม่มีอะไร นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ อีกหัวของมันอีกอันหนึ่งเนี่ย เราก็จะใส่ทั้งสี่หัวนะครับ วิธีการเหมือนกันนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราจะเลือกเอาเลือกมาสักหัวหนึ่งนะครับ เอาเป็นหัวนี้ก็ได้ นะครับ แล้วเราก็สามารถใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็เหมือนเดิมมันมีตัวล็อกของมันนะครับ เป็นแหวนวงแหวนสองอัน เราก็ล็อกเข้ามันเข้ามา เนี่ยล็อกเสร็จปุ๊บแล้วมันก็จะไม่ไปไหนละ เสร็จละนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวแล้วในนี้เนี่ยเขายังระบุมาว่าเจ้าตัวเครื่อง เป่าเนี่ยมันเสียงเบามาก เราจะมาลองดูว่าเสียงมันเบาจริงไหมนะครับ โดยที่เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กดูเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า ลมที่ได้ออกมาเนี่ยมันดีแค่ไหนแล้วก็เสียงเบาไหมนะครับ อันนี้สำคัญมาก แต่เมื่อกี้หลังจากที่แอบลอง test ดูเนี่ยเสียงก็จะประมาณนี้ อันนี้คือเปิด เบาสุดนะครับ ลมแรงมาก นะครับ ลมก็แสดงว่าใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นระบบความร้อน แต่คือส่วนมากเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะให้หมาเนี่ย โดนความร้อนมากเดี๋ยวผิวมันจะแห้งนะครับ แล้วก็นี่คือเป็นปุ่มตัว speed เมื่อกี้ที่ผมเปิดคือเป็น speed ที่มันเบาสุดนะครับ ก็การใช้งานไม่มีปัญหา นะครับ เดี๋ยวจะต้องลองใช้งานสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวคงจะมารีวิวเพิ่มอีกสักหน่อย นะครับ อันนี้ก็เป็นรีวิว unboxing สั้นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์แชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า วันนี้sansernนะครับ ก็ขอลาไปก่อน นะครับ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็อย่าลืมใส่หน้ากากนะครับ ล้างมือ แล้วก็เจอกัน อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะครับ